เชื่อไหมคะว่ายาอายุวัฒนะราคาแพงๆ อาจจะสู้เมล็ดเล็กๆที่เราคุ้นตานี้ไม่ได้เลย หลายคนมองข้าม แต่ความจริงแล้วเมล็ดฟักทองเป็นขุมทรัพย์เพื่อสุขภาพที่ซ่อนอยู่ใกล้ตัวเราที่สุดค่ะ ไม่ใช่แค่ของทานเล่นแก้ง่วงเท่านั้น แต่นี่คือแหล่งพลังงานชั้นดีที่ธรรมชาติมอบให้กับผู้สูงวัยโดยเฉพาะ วันนี้เราจะมาไขความลับด้วยกันกับ สาม กุญแจสำคัญ ที่จะเปลี่ยนสุขภาพที่เคยเสื่อมถอย ให้กลับมาสดใสและแข็งแรงขึ้น ก่อนจะไปรับฟัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มไขกุญแจดอกที่หนึ่งกับการปฏิบัติการชะลอวัยกันเลยค่ะ เมล็ดฟักทองอุดมไปด้วยสารดีๆที่ช่วยชะลอวัยของเราไว้หลายด้านพร้อมกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผิว ผม กระดูก หรือแม้แต่กล้ามเนื้อ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นตัวกำหนดภาพรวมความอ่อนเยาว์ของร่างกายอย่างที่หลายคนอาจไม่เคยสังเกตมาก่อน ลองคิดตามกันนะคะ เวลาที่เราเจอใครสักคนแล้วรู้สึกว่าทำไมเขาดูเด็กจัง มักไม่ได้มาจากอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เป็นความรวมกันของหลายสัญญาณ เช่นผิวดูแน่น ผมดกหนา เดินคล่อง ไม่ปวดเมื่อยง่าย ทั้งหมดนี้เมล็ดฟักทองช่วยเสริมให้ดีขึ้นได้จริงค่ะ เริ่มจากผิวก่อนเลยนะคะ เพราะเป็นสิ่งที่เห็นได้ง่ายที่สุด วิตามินอีในเมล็ดฟักทองสูงมาก ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นแบบรู้สึกได้ ผิวที่เคยแห้ง คัน หรือเป็นขุย โดยเฉพาะตอนหน้าหนาวจะค่อยๆดีขึ้น และที่พิเศษคือช่วยฟื้นฟูผิวที่หมองคล้ำ หรือถูกทำร้ายจากแสงแดดให้กลับมาดูสดใสขึ้นได้อีกครั้งค่ะ ทำให้ผิวของเราดูใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ต่อมาคือผม หลายคนที่ผมบาง ผมร่วง โดยเฉพาะผู้ชาย มักไม่รู้ตัวว่าขาดสังกะสี เมล็ดฟักทองมีสังกะสีที่สูงมาก ช่วยทั้งลดผมร่วง และกระตุ้นให้ผมใหม่ดีขึ้นในระยะยาว พูดง่ายๆเลยก็คือช่วยให้เส้นผมแข็งแรงขึ้น และไม่บางเร็วอย่างที่เคยค่ะ ไปต่อกันที่กระดูกและกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นสองอย่างที่มักทำให้เราดูแก่ลง แบบที่เราไม่รู้ตัว ผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนหลายคนสูญเสียมวลกระดูกเร็วขึ้นมาก ทำให้เดินไม่มั่นคง ปวดหลัง ปวดเข่าง่าย แต่เมล็ดฟักทองมีแมกนีเซียมสูงค่ะ ช่วยชะลอการสูญเสียมวลกระดูก และยังช่วยให้กล้ามเนื้อไม่ฝ่อรีบเร็ว ช่วยให้ลุก เดิน ยืนได้คล่องกว่าเดิมค่ะ ลองนึกภาพนะคะ ผิวก็ดีขึ้น ผมก็หนาขึ้น กระดูกและกล้ามเนื้อก็ยังแข็งแรงขึ้น เดินคล่อง ไม่ปวด ไม่เมื่อย ภาพรวมทั้งหมดนี้แหละค่ะ ที่ทำให้หลายคนเริ่มถูกทักว่า ทำไมช่วงนี้ดูเด็กลง ดูสดใสขึ้น กุญแจดอกที่สอง ปฏิบัติการซ่อมแซมระบบภายใน กุญแจดอกนี้เป็นเรื่องของสุขภาพภายในทั้งหมดเลยค่ะ เพราะต่อให้ภายนอกเราดูดีแค่ไหน ถ้าระบบภายในเริ่มรวน ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาล ไขมัน การอักเสบ หรือลำไส้ทำงานช้า ร่างกายก็จะเหนื่อยง่ายและแก่ไวกว่าที่ควรนะคะ และสิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือ เมล็ดฟักทองเมล็ดเล็กๆนี่แหละค่ะ ที่ทำงานเหมือนชุดซ่อมบำรุง ที่ช่วยจัดการปัญหาภายในหลายอย่างพร้อมกัน เริ่มจากเรื่องที่ผู้สูงวัยกังวลที่สุด อย่างการอักเสบเรื้อรัง ตัวการใหญ่ของโรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน และอาการปวดปวดเมื่อยๆทั้งหลายค่ะ เมล็ดฟักทองมีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด เช่นวิตามินอีและไฟโตสเตอรอล ที่ช่วยลดการอักเสบในระดับเซลล์ และลดโอกาสที่เซลล์ผิดปกติจะเติบโตในร่างกายได้ค่ะ ส่วนใครที่มีปัญหาหลอดเลือด ไขมันอุดตัน หรือว่ากลัวหัวใจวาย นี่คือข่าวดีมากค่ะ เพราะไขมันดีในเมล็ดฟักทองจะเข้าไปช่วยปรับสมดุลไขมันในเลือด โดยช่วยลดระดับไขมันตัวร้ายลง และป้องกันไม่ให้ไขมันใหม่ไปเกาะสะสมตามผนังหลอดเลือดเพิ่มขึ้นค่ะ ทำให้เลือดไหลเวียนได้สะดวก เปรียบเสมือนการเคลียร์ทางเดินเลือดให้โล่งขึ้น ไม่ติดขัด พอเลือดไปเลี้ยงหัวใจและสมองได้ดี ร่างกายก็จะรู้สึกสดชื่น กระฉับกระเฉงขึ้นค่ะ เรื่องน้ำตาลในเลือดก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ หลายคนกินข้าวปกติแต่ทำไมเหนื่อยง่าย ง่วงเร็ว หิวบ่อย จริงๆแล้วเป็นเพราะน้ำตาลเหวี่ยงค่ะ ใยอาหารในเมล็ดฟักทองช่วยให้ระดับน้ำตาลค่อยๆขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่พุ่งขึ้นเร็ว ทำให้ร่างกายจัดการอินซูลินได้ง่ายขึ้น และลดความเสี่ยงเบาหวานชนิดที่สองในระยะยาวค่ะ และสำหรับคนที่บ่นว่าระบบย่อยทำงานช้าลง ท้องอืด เมล็ดฟักทองช่วยได้จริงค่ะ เพราะมีทั้งใยอาหาร ไขมันดี และแร่ธาตุที่ช่วยให้ลำไส้ขยับตัวเป็นจังหวะมากขึ้น ทำให้การดูดซึมดีขึ้น ดึงไขมันส่วนเกินออกง่ายขึ้น และขับถ่ายสบายขึ้น ไม่อึดอัดเหมือนเดิมค่ะ ทั้งหมดนี้คือการซ่อมระบบภายในแบบที่คุณแทบไม่ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรเลยค่ะ แค่เติมเมล็ดเล็กๆนี้เข้าไปในชีวิตประจำวัน ร่างกายก็เหมือนได้ปรับสมดุลและกลับมาทำงานได้ดีขึ้นแล้วค่ะ มาถึงกุญแจดอกที่สาม กับปฏิบัติการคืนความสุขยามค่ำคืน กุญแจสุดท้ายนี้เป็นเรื่องของเวลาค่ำ เวลาก่อนนอน และเวลาหลังตื่น ซึ่งเป็นช่วงที่ผู้สูงวัยสัมผัสได้ชัดที่สุดว่าร่างกายยังแข็งแรงดีอยู่ไหม เพราะว่าถ้าคืนไหนนอนหลับไม่ลึก เข้าห้องน้ำบ่อย ตื่นมาแล้วมึนๆเบลอๆทั้งวัน ก็จะหมดพลังเร็วมาก แต่สิ่งที่น่าดีใจก็คือเมล็ดฟักทองเมล็ดเล็กๆนี่แหละค่ะ ที่ช่วยปรับคุณภาพชีวิตช่วงเวลานี้ได้แบบครบวงจร หลายคนไม่เคยรู้เลยว่าเมล็ดฟักทองมีกรดอะมิโนสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายสร้างเซโรโทนิน สารที่ช่วยให้จิตใจสงบ และเมลาโทนิน ฮอร์โมนควบคุมการนอนได้ดีขึ้น ทำให้เข้านอนได้ง่าย ไม่ต้องนอนพลิกตัวนาน และยังช่วยให้หลับลึกขึ้น ตื่นมาสดชื่นกว่าเดิมค่ะ เหมือนสมองของเราได้พักจริงๆ และสำหรับคุณผู้ชายนี่คือประโยชน์ใหญ่เลยนะคะ เพราะเมล็ดฟักทองช่วยลดอาการของต่อมลูกหมากโต ที่ทำให้ฉี่บ่อย ฉี่ไม่สุด หรือหน่วงๆตลอดเวลา พออาการเหล่านี้ลดลง เวลากลางคืนคุณก็จะตื่นมาเข้าห้องน้ำน้อยลง หลับต่อได้ง่ายขึ้น ทำให้ร่างกายได้พักอย่างเต็มที่ ส่วนคุณผู้หญิงก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะคะ เมล็ดฟักทองช่วยเสริมความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะ ทำให้กลั้นฉี่ได้ดีขึ้น ลดอาการปัสสาวะเล็ด หรือปวดฉี่บ่อยจนรบกวนชีวิตประจำวันค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่ว้าวมาก คือความจำและสมาธิค่ะ เมล็ดฟักทองอุดมไปด้วยโอเมก้า แมกนีเซียม และสังกะสี ซึ่งเป็นสารอาหารที่สมองต้องการเพื่อให้สื่อประสาททำงานอย่างต่อเนื่อง ใครที่ตื่นมาแล้วรู้สึกเบลอๆ คิดอะไรไม่ออก หรือเกรงว่าความจำจะเริ่มถดถอย จะรู้สึกได้เลยว่าสมองดีขึ้น และอารมณ์ก็นิ่งขึ้นด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้รวมกันคือการคืนความสุขยามค่ำคืนแบบที่รู้สึกได้จริงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนอนที่ดีขึ้น การเข้าห้องน้ำที่น้อยลง ความจำที่ดีขึ้น หรืออารมณ์ที่สงบกว่าเดิมค่ะ พอฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่าวิธีดูแลตัวเองแบบนี้ทำตามได้ไม่ยาก ลองพิมพ์คำว่า วันนี้ฉันจะเริ่มดูแลตัวเอง เอาไว้ในคอมเมนต์นะคะ เพื่อเป็นการยืนยันกับตัวเองว่าคุณจะเริ่มจริงๆแล้ว อยากรู้วิธีทานเมล็ดฟักทองให้ได้ผลดีและข้อควรระวังกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ การทานเมล็ดฟักทองให้ได้ประโยชน์ แค่ทานให้สม่ำเสมอ วันละเล็กน้อย ร่างกายก็เริ่มเปลี่ยนแปลงได้แล้วค่ะ หลายคนอาจสงสัยว่าแบบไหนดีที่สุด แบบอบ แบบคั่ว แบบใส่อาหาร หรือแบบทานเล่นได้ไหม มาดูแบบที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวันกันค่ะ การทานเมล็ดฟักทองให้ได้ประโยชน์จริงๆ ไม่จำเป็นต้องมีขั้นตอนยุ่งยากเลยค่ะ คุณจะทานเล่นระหว่างวันก็ได้ ค่อยๆเคี้ยวเวลาว่าง ช่วยให้อิ่มสบายไม่หนักท้องค่ะ บางคนอาจชอบแบบโรยในอาหารที่ทานอยู่แล้ว เช่นโรยบนแกงจืด ข้าวต้ม โจ๊ก สลัด หรือจะคลุกกับข้าวร้อนๆ ก็หอม มัน และช่วยให้มื้ออาหารมีความกรุบเล็กๆ เคี้ยวเพลินมากเลยค่ะ แต่ถ้าใครทานสมูทตี้ตอนเช้าอยู่แล้ว การใส่เมล็ดฟักทองลงไปก็ช่วยให้ได้ใยอาหารเพิ่มขึ้น เหมาะกับคนที่อยากบำรุงผิว เพิ่มแร่ธาตุให้กระดูก หรืออยากให้ระบบขับถ่ายทำงานดีขึ้น ทำให้สมูทตี้มีความข้นและอยู่ท้องนานขึ้น เหมาะกับผู้สูงวัยที่มักหิวบ่อยระหว่างวันค่ะ อีกวิธีที่หลายคนอาจยังไม่เคยลองมาก่อน คือทำนมเมล็ดฟักทองค่ะ แค่แช่เมล็ดฟักทองในน้ำสะอาด สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วนำไปปั่นกับน้ำอุ่นเล็กน้อย เคล็ดลับเล็กๆ คือถ้าอยากให้ดื่มง่าย คล่องคลอ แนะนำให้กรองกากออกด้วยผ้าขาวบางสักหน่อยนะคะ คุณจะได้น้ำนมรสนุ่มละมุน ลื่นคอ ดื่มอุ่นๆก่อนนอนจะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย เพราะมีแมกนีเซียมที่ช่วยให้ร่างกายสงบค่ะ เหมาะมากกับผู้สูงวัยที่นอนหลับยาก ส่วนปริมาณที่เหมาะสมของผู้สูงวัยคือ หนึ่ง กำมือเล็กๆ หรือประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะก็พอค่ะ ปริมาณเท่านี้พอดีกับความต้องการของร่างกายในแต่ละวัน ไม่หนักจนเกินไป และร่างกายก็ได้ใช้ประโยชน์มากแล้วล่ะค่ะ ส่วนเคล็ดลับการเก็บรักษาให้ใส่กล่องที่มีฝาล็อกปิดสนิท หรือขวดโหลที่ปิดแน่นๆนะคะ แล้วนำไปแช่ในตู้เย็น วิธีนี้จะช่วยล็อกความกรอบเอาไว้ และป้องกันไม่ให้น้ำมันในเมล็ดโดนความร้อนทำลาย จนเกิดกลิ่นเหม็นหืนค่ะ หลายคนที่กลัวว่าแช่ตู้เย็นแล้วจะชื้น ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ถ้าเราปิดฝาสนิท ความชื้นเข้าไม่ได้ รับรองว่าเก็บได้นานขึ้น และรสชาติยังดีเหมือนใหม่แน่นอนค่ะ แม้เมล็ดฟักทองจะมีประโยชน์หลากหลาย แต่ก็มีบางอย่างที่ผู้สูงวัยควรรู้เอาไว้ก่อนที่จะทานนะคะ เพราะถึงจะเป็นของดี ยังไงก็ควรทานแบบพอดีและเหมาะกับร่างกายตัวเองที่สุดค่ะ เมล็ดฟักทองมีพลังงานค่อนข้างสูง ถ้าทานเพลินเกินไปอาจทำให้น้ำหนักขึ้นได้ง่าย โดยเฉพาะคนที่ควบคุมน้ำหนักอยู่ค่ะ แนะนำให้ทานน้อยแต่สม่ำเสมอจะดีกว่าค่ะ ส่วนใครที่มีระบบย่อยไม่ค่อยดี เช่นท้องอืดง่าย แน่นท้อง หรือมีลำไส้แปรปรวน ควรเริ่มทานทีละนิดก่อน เพราะใยอาหารในเมล็ดฟักทองค่อนข้างสูง ถ้ารับเข้าไปมากเกินไปในครั้งเดียว อาจทำให้แน่นท้องได้ค่ะ และในกรณีที่มีโรคประจำตัว โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง ที่ต้องจำกัดการทานเกลือแร่ หรือท่านที่เป็นเบาหวาน และเริ่มมีภาวะไตเสื่อม ควรปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ เนื่องจากเมล็ดฟักทองมีโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสตามธรรมชาติค่อนข้างสูง ซึ่งไตอาจขับออกได้ไม่ทัน และอาจไม่เหมาะกับสภาวะร่างกายในช่วงนี้ค่ะ และอีกอย่างที่สำคัญคือควรหลีกเลี่ยงเมล็ดฟักทองแบบอบเกลือหรือแบบปรุงรส เพราะเกลือสูงอาจทำให้ความดันเพิ่มได้ง่าย ผู้สูงวัยเหมาะที่สุดกับแบบอบธรรมดา ไม่เค็มและไม่เติมรสค่ะ เมื่อทานอย่างเหมาะสม เมล็ดฟักทองถือเป็นของดีที่ช่วยทั้งผิว กระดูก ระบบย่อย การนอน อารมณ์ ไปจนถึงต่อมลูกหมาก ได้อย่างครบถ้วนจริงๆค่ะ เมล็ดฟักทองอาจดูเป็นแค่เมล็ดเล็กๆที่เราเคยกินมาตลอดชีวิต แต่พอเราเปิดดูทีละกุญแจ คุณจะเห็นใช่ไหมล่ะคะว่าของธรรมดาธรรมดาใกล้ตัวเราแบบนี้กลับมีพลังมากพอที่จะช่วยให้ร่างกายของเราย้อนวัยได้ คุมโรคเรื้อรังได้ และยังทำให้คืนนี้ของคุณหลับสบายขึ้น แบบไม่ต้องพึ่งอะไรยุ่งยากเลยค่ะ และสิ่งที่ดีที่สุดคือมันไม่ต้องอาศัยความพยายามมากมายเลยนะคะ แค่โรยบนข้าวต้มตอนเช้า ผสมในสลัดมื้อกลางวัน หรือกินเล่นระหว่างวันแค่วันละหนึ่งกำมือเล็กๆ คุณก็ได้ดูแลทั้งหัวใจ กระดูก ผิว สมอง และระบบขับถ่ายไปพร้อมกันแล้วค่ะ ถ้าคุณมีคนใกล้ตัวที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่ ลองแชร์คลิปนี้ให้เขาดูด้วยนะคะ เพื่อจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่ช่วยให้เขาดูแลตัวเองได้ง่ายขึ้น สุดท้ายนี้ขอให้คืนนี้คุณพักผ่อนได้เต็มที่ ตื่นมาด้วยความสดใส และมีสุขภาพที่ดีในทุกวันค่ะ